By Adi Sugiarto and
เอาบัตรประชาชน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ รอเข้าในท่านะครับ คือต้องขึ้นตาชั่งนะครับ ถ้ามาท่านี้ นะครับ รอขึ้นตาชั่ง นี่ก็เป็นของตาชาญครับ เหลือตาลานีพ่อนี พ่อชาญนะครับ ตอนนี้อยู่ทั้งหลังครับ ตอนนี้ยังกำลังเดินทางมาอยู่นะครับ เรียนมาทันพวกผมครับ พวกผมเรียนเร็วกว่า พ่อแม่ดอกเราค่ากินกาแฟเราค่าของเซเว่นนะครับ ห่างกันแค่5 นาที10 นาทีนี้ก็ห่างกันไกล ห่างกันไกลนะครับ รุ่นเดียวกันของพ่อวะนี่ รุ่นเดียวกันวะนี่ ของพ่อ
เดี๋ยวซื้อรถห้างมาเลยก็ซื้อว่าเนี่ย
<laughs> โอ้รุ่นเดียวกันของไอ้ไฟตัวนั้นนี่สันมากอะ
ว้าว ท่านมา200,000แล้วเนาะ
บู
มึงว่าเป็นล้านแล้วเนาะ
เพราะว่ารถสปอร์ตเนาะ มินิเดี๋ยมินิคูเปอร์เดี๋ย ขับรถมินินะครับเนี่ย
เขาว่าโอ้ย ซื้อทั้งที่กูไม่ซื้ออยู่ห่างไว้ก็ได้ ของหมดหรอกจะโดนลูกยานลูกอย่าอายคนไปเป็นนัก
มินิก็รวดรู้คุณแล้ว
เอาอัน โง่กันได้บ้านโง่ผู้ที่บ้านนะ
นี่ครับตอนนี้ก็เรียกขึ้นตาชั่งนะครับเดี๋ยวเราขึ้นตาชั่งกันครับ เอาใจเนาะ หลังจากที่ขึ้นตาชั่งเสร็จก็ลงมาแล้วก็ หาที่จอดครับ ให้เปลี่ยนเลย แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปจอดฝั่งนู้นกันครับ ไปหาหมูน้ำคุณก่อน จอดนี่ ไกลเหรอวะ จอดไปเพื่อนเนี่ยท่านผู้ชม มันคือไม่จอดกลางกันเนาะนะ แป๊บหนึ่งครับผม ยับอีกครับยับอีกว่าได้ยังดอกคลิปเลย คิวไหนเป็นคิวไหนเนาะบาท อันนี้ก็เป็นรถทางโคราชนะครับ ใส่ว่าได้ใส่บ่ เดี๋ยวผมไปน้ำหาคิวแป๊บนึงครับผม เย็นแถวจอดมานะท่านผู้ชม แม่งมันหลายเจ้าครับ ผมก็ไม่รู้จักกันมาเขาเจ้า ใส่มาเนี่ยโดยลักษณะเลยนะครับแล้วรถกะ มันไม่ใช่รถแต่ทางกาฬสินธุ์อย่างเดียวนะครับมันมี ทางบริษัทอื่นด้วยนะครับ ทาง อุดรอย่างนี้นะครับอุดรก็ได้มาใส่ด้วยนะครับ อุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด นะครับ มันหลายเจ้าครับมันก็เลยเดาไม่ออกนะครับว่า เราต้องไป ตามคิวดูก่อนว่า เขาจะให้ แป้ง ลงตรงไหน นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ คือ ทาเลียมือนั่นแหละที่ ถ่ายคลิปพญานอตเอลได้รถได้เลี้ยน่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะพูดอันหนึ่งให้ฟัง นะครับไปมาเมื่อกี้นะครับ เอาไปคลิปไม่แล้วกัน ตอนนี้ตามหาคิวอยู่ครับคือปัญหาก็คือเรื่องคิวนี่แหละ ปัญหาก็คือเรื่องคิว นะครับ มีรถคันหนึ่งบอกผมว่าจะไปตามหาคิวทำไม เดี๋ยวเขาก็เรียกเอง โอ้ พอน้ำหาคิวยังไงหาพ่อ ถ้าไม่รู้จักคิวเราจะไปรู้ได้ไงว่าเราต่อคันไหน จะให้รปภมาตามให้เขามาเรียกตามเขาก็ตามเจ้าสุดท้ายหมดแล้ว งั้นว่าอ๋อพวกเจ้าว่า เขาก็ตามคันสุดท้ายแล้วนะเสียคันสุดท้ายเขาจะเอื้อนเจ้าไปลงนะเจ้าก็เลยลงคันสุดท้ายนะแทนที่จะลงเพื่อตู้เบิด ไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ได้คันต่อเรียบร้อยนะครับต่อคันยูดีคันนั้นเลย นี่แหละครับมันต้องเดินมาหาอย่างนี้แหละครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ใบคิวนี่ต่อคันนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เราจะได้ลงคันไหนนะครับบางทีเราอาจจะได้เพียงกลับนะครับ เจอกันในรถครับ ต่อคันนี้ครับ ยูดี นี่ครับ นี่จะรถพ่วงไหมรถพ่วงรถคอกรถ10 ล้อ คันนี้ก็ใช่ครับเนี่ย12 ล้อใส่มาน้ำกัน อากาศมันฝนจะตกเลยครับฝั่งนั้นดูฝั่งนี้นะครับ ลงแบบเสียวๆเหรอครับลงมือเนี่ย จอดอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเก็บสายสเตย์นะครับ ได้คันต่อแล้วครับต่อคันยูดีนะครับ เดี๋ยวเอาคลิปไม่ดีกว่า ว่า แม่หลาวต่อคันยูดีแหละ ว่ากันอีหยังรถอะไรนั่นน่ะที่มันถามหาพ่ออยู่ไหม ว่ากันอีหยัง นี่ครับ สูตรตุ้มครับผม สูตรตุ้มบ่ทันเบิ่นครับตุ้มเอาเลย คิว3ไปแล้วว่า ในคิวที่3ครับ คือเป็นแป้งที่ว่าใส่สเตย์เยอะที่สุด แต่แกเคยเรียนมานะครับ เป็นแป้งที่ใส่สเตย์เยอะแต่ก็ไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ที่เดิมเลย อยู่ที่เดิมอยู่เหมือนเดิม กากบาทท้ายตัวนี้มัน สวดจุดูออกมั้งใช่ไหม นะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสายสเตย์สายรัดแล้วก็ หาฝนตกแล้วท่านผู้ชมนะครับฝนตกสายมันจะได้ไม่เปียก นะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ จบ ภาพไปด้วยบั้นท้ายสวยๆดำๆนะครับ <laughs> นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ